ดีจ้า วันนี้ป้าแดงกินลมชมวิว พามา ดู วิวข้างนอกนะคะ นี่ค่ะ นี่คือ วิว รอบๆ บ้าน สถานที่ของป้าแดง ที่ใหม่นะคะ เห็นไหมคะทิวเขาสวยมาก นี่ค่ะ ตรงนี้เขาก็จะ มาปลูกไร่องุ่นนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นไร่ทุเรียน สุดเขานู่นก็คือ อินทผลัม นี่ค่ะเรากำลังมาต่อ วัด เพื่อจะเจาะ ทำเป็น บ่อน้ำนะคะเราจะโรยปูน ข้างหลังก็จะเป็น ปลูกมันสำปะหลังของเจ้าที่อื่นที่เรามาซื้อตรงนี้ไว้2 ไร่ค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยรอบๆที่ป้าแดงซื้อนะคะ บรรยากาศของเขาสวยมาก ทิวทัศน์ดีมากเลยนะคะ ตอนนี้ ประมาณบ่าย 3 โมงกว่าๆแล้วค่ะ จะ4 โมง ดูนะทิวทัศน์ โอ้ยิ่งเป็นตอนเช้าโอ้โหอากาศสวยงามมากเลยค่ะ นี่ป้าแดงจะต้องมาถมที่ ปรับที่กันก่อนนะคะ เพราะนี่เขาเพิ่งจะเอามันสำปะหลังออก เนี่ยค่ะ คือสถานที่ของบ้านป้าแดง เป็นที่ที่แห่งใหม่ป้าแดงชอบมากมันเป็นสถานที่เปิดมากเลยอะ แต่ถ้าหนาวหนาวน่าดูเลยลมแรง ตอนนี้ป้าแดงก็จะพยายามอัปเดต ให้ดูความก้าวหน้าของไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้